นะครับเด้อขอเรียนเชิญไปพี่น้องที่อยู่ตามไม้ลมไม้ใจข้านะครับมาร่วมทำบุญน้ำกันนะครับ
เอาไปพาไป มาไปค่ะมาไป
ครับนาเทศกาลนะครับนาเทศกาลของปีสองพันห้าร้อยสิบหกใกล้สิเบิดแล้วนะครับใกล้สิเบิดแล้วมือนี้ก็รู้สึกว่าหลายวัดหลายวัดหลายบ้านนะครับเอาร่วมกันนะครับโดยเฉพาะอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้นะครับหลายเทศบุญเทศท่านนะครับส่วนในส่วนของทางโทกับสองวัดถึงสามวัดนะครับที่มือนี้นะครับเป็นเป็นมือที่สองพฤศจิกาในการทอดองค์กฐินนะครับพี่น้องทางน้ำพองทางกุมภาวานะครับทางสีถาทางหนองสีทางห้วยเม็กนะครับก็รู้สึกว่าสีมีท่มๆกันนี่แหละครับเพราะว่าเทศกาลกฐินจริงแล้วมีแค่เดือนเดียวนะครับเดือนเดียวแล้วนั้นก็สิเบิดนะครับ อานิสงส์ของการให้กฐินก็สิบ่มีหลังจากสิ้น เดือนหนึ่งเดือนแล้ว